ยุคทุกวันนี้นี่ เป็นยุค สงครามโฆษณา ได้ยินได้ฟังแล้วก็น่าอเนจอนาถใจ เป็นยุคสงครามโฆษณาดิ ผู้ที่ได้ยินได้ฟังก็ตามก็พยายามไตร่ตรองให้ดี จะได้ยินนู่นยินนั่นยินนี่ บางทีสิ่งที่เราเห็นอาจจะไม่ใช่ บางทีสิ่งที่เราได้ยินก็อาจจะไม่ใช่ พยายามไตร่ตรองให้ดีๆ สื่อตีไปทั่วโลกเลยทุกวันนี้ ข่าวพระไม่ดีไม่งามนี่ก็เยอะ ทุกวันนี้พระไม่ดีไม่งามนี่ก็มีนะ มีมาตั้งแต่สมัยครั้งพุทธกาลแล้ว พระไม่ดีไม่งาม มีมาตั้งแต่สมัยครั้งพุทธกาล ก็เหมือนกับฆราวาสญาติโยมก็เหมือนกัน ญาติโยมก็มีทั้งดีและไม่ดีใช่ไหมล่ะ แม่นบ่ล่ะ
เจ้าค่ะ
เหมือนกับเรามีลูกนี่แหละ ลูก2 คน 3 คน ก็มีทั้งดีและไม่ดี บางคนถ้ามีบุญลูกก็ดีทั้ง3 คนเลย บางคนถ้าไม่มีบุญนี่ลูกไม่ดีทั้ง3 คนก็มีนะ จึงว่ามีลูก เยอะ พ่อแม่ก็หวังว่าจะอาศัย เวลาเฒ่าชะแลแก่ชรายามแก่เฒ่าหวังเจ้าเฝ้ารับใช้ยามป่วยไข้หวังเจ้าเฝ้ารักษายามเมื่อถึงวันตายวัยชีวา หวังลูกช่วยปิดตาเมื่อสิ้นใจ นี่ความปรารถนาของพ่อแม่ที่หวังต่อลูก พ่อแม่คนหนึ่งสามารถเลี้ยงลูก5 คน 10 คนได้ จนใหญ่จนโต ใหญ่กานาบันจนได้เป็นเจ้าเป็นนาย เป็นหน้าเป็นตา แต่ว่าลูก10 คน 20 คน ลูก10 คน 20 คน ลูก5 คน 10 คนนี่เลี้ยงพ่อแม่ไม่ได้นี่ก็มีนะ ตามเราฟังข่าวจะอะไรก็ตามล่ะในโลกนี้มีทั้งดีทั้งไม่ดี มีมืดมีสว่างมีดำมีขาว มันเป็นธรรมดา มันเป็นธรรมดา มันเป็นธรรมดามีบุญมีบาปเป็นธรรมดา ทำยังไงถึงจะไม่มีบุญมีบาป บุญก็ไม่หาบาปก็ไม่เอาเนี่ยเข้าสู่อมตะธรรมเนี่ยหลุดพ้นไปเลย เรียกว่าพระอรหันต์ ดับกิเลสเลย นิพพานไปเลยนิพพานแปลว่าดับลง ดับลงซึ่งกิเลสตัณหาราคะโทสะโมหะ ถ้าเป็น ผลไม้นะ เมล็ดพันธุ์พืชอะไรก็ตามมันแห้งแล้วมันไม่มียาง เราไปหว่านลงที่มันชุ่มชื้นที่มันมีน้ำมีอะไรมันก็ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ เพราะว่ามันหมดยางแล้วพระอรหันต์ก็เหมือนกันเด้ หมดยางแล้ว แต่ว่าก็ประคองธาตุขันธ์ไปเฉยๆ เพื่อให้เป็นประโยชน์ สื่อต่างๆก็ออกมานะ มันเป็นสงครามยุคโฆษณา ทุกวันนี้ ข่าวภาพไม่ดีไม่งามก็เยอะ คำว่าภาพไม่ดีไม่งามมันก็มีมานานแล้วแหละ หลวงพ่อพระมหาเถระท่านพูด มันน่าคิด พระก็เหมือน นักเรียนนี่แหละ แล้วก็ไปสอบบางคนก็สอบผ่านบางคนก็สอบไม่ผ่าน บางคนสอบผ่านก็ดีไปบางคนสอบไม่ผ่านก็ถือว่าสอบตกนะ เราควรที่จะสงสารคนสอบตกว่างั้น อันนี้ท่านพูดให้คิด มันมีแบบนี้แหละ แต่บางคนก็ว่ารักษาพุทธศาสนานะบางคน บอกว่ารักษาพุทธศาสนาปกป้องพุทธศาสนา ญาติโยมฟังไว้ให้ดีคำว่ารักษาพุทธศาสนาปกป้องพุทธศาสนานี่ก็คือ ต้องรักษายังไง ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิการักษาช่วยกันถ้าเป็นฆราวาสญาติโยมก็ต้องให้ทานรักษาศีลภาวนาเนี่ย คือผู้ที่รักษาพุทธศาสนา นี่หน้าที่ของฆราวาสญาติโยมบุญกิริยาวัตถุสามทานให้ทานรักษาศีลภาวนา อนุเคราะห์สงเคราะห์เอื้อเฟื้อเกื้อกูล ดูแลพระศาสนา นั่นเนี่ย คือรักษาศาสนาถ้ามีลูกมีหลานก็เอาลูกเอาหลานมาบวชคือผู้ที่รักษาศาสนาเนี่ย คำว่ารักษาศาสนาให้ยืนยงยืนยาวไปได้ นี่ที่รักษาศาสนาที่แท้จริงรักษาศาสนา มีลูกก็เอาลูกมาบวชตัวแม่นบ่ล่ะ แม้นตั้งแต่ตนเองเนี่ย ก็ต้องออกบวชเลยถ้าจะรักษาจริงๆนะ เข้าใจไหม ถ้าถึงจุดจุดหนึ่งแล้วจิตมันอยากจะออกบวชนะ มีลูกก็ให้ลูกบวชนี่ผู้สืบทอดทายาทพุทธศาสนารักษาพุทธศาสนามีหลานก็ให้หลานบวชแบบนี้ ไม่ได้บวชครองผ้าเหลืองก็บวชจิตบวชใจเข้าใจไหม คือรักษาพระศาสนารักษาศีลรักษาธรรมนี่แหละ ถือศีลถือธรรมรักษาศีลรักษาธรรมนี่แหละ นี่คือรักษาศาสนา บางคนก็ปากว่ารักษาศาสนาแต่ว่าก็ทำลายอีกนะ เป็นการทำลายนะ ทำลายชื่อเสียงวัดวาศาสนาทำลาย หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง เพื่อให้มันเป็นภาพในทางที่ไม่ดีไม่งามแล้วก็ตีออกสื่อไป ปุถุชนคนบำบาดาก็ได้ยินแล้วก็เสื่อมถอย เสื่อมศรัทธาในพระรัตนตรัยเสื่อมศรัทธาใน บุญกุศลคุณงามความดีเสื่อมศรัทธาในวัดวาศาสนาเสื่อมศรัทธาในพระสงฆ์องค์เจ้าครูบาอาจารย์เด้ เพราะว่าตีแผ่ข่าวไม่ดีไม่งามออกไป ทั้งที่พระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมีมากมายมหาศาล อยู่ในโลกนี้อยู่ในประเทศนี้ก็ไม่ใช่น้อยหลวงปู่ครูบาอาจารย์ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอบรมสั่งสอนธรรมะศรัทธาญาติโยมพาญาติโยมสวดมนต์ เจริญเมตตาภาวนาให้ศีลให้ธรรมศรัทธาญาติโยมก็หลายรูปหลายองค์ ที่ท่านได้อยู่ในแนวหน้า สมัยแต่ก่อนก็หลวงปู่มั่นหลวงปู่ฟั่นหลวงปู่อะไร หลายๆองค์ท่านก็เมตตา บารมีท่านก็เผยแผ่พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ญาติโยมได้ยินได้ฟังแล้วก็มีความเลื่อมใสมีความศรัทธาในบวรพุทธศาสนา บารมีครูบาอาจารย์หลายรูปหลายองค์ทุกวันนี้ก็หลายรูปหลายองค์ หลายครูบาหลายอาจารย์ แต่ว่าภาพดีๆงามๆเวลาท่านอบรมสั่งสอนธรรมะศีลธรรมอะไรก็ตาม ท่านจัดงานปฏิบัติธรรมก็ตามมันสื่อไม่เอาไปออกหรอกพวกนั้นสิ่งที่ดีๆสิ่งที่งามๆ ถ้าเอาสิ่งที่ดีสิ่งที่งามไปออกเนี่ยอุ้ย จะเดินรุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์พระศาสนาของเรา แต่สำคัญแล้วนี่ ศาสนาไม่ได้เสื่อม แต่ว่าจิตใจของคนเสื่อมเข้าใจไหม ศาสนาไม่ได้เสื่อมจิตใจของคนน่ะเสื่อม พิจารณาให้ดีแต่ว่ากรรมเห็นผลทันตานะ ข่าวที่อาตมาได้ยินได้ฟังบางที ไปจับจ้วงล่วงเกินวิพากษ์วิจัยวิจารณ์พระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแบบนี้ ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แต่ว่าถ้าใครไม่ทำสมาธิภาวนานี่จะไม่เข้าใจหรอกเพราะมันไม่เกิดปัญญานะ สิ่งที่ลึกๆเบื้องหลังมันมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง ไม่ได้พิจารณาเห็นเขาว่าไม่ดีก็ไม่ดีตามเขา แล้วก็ไปคอมเมนต์ไปด่าไปอะไรนู่นนี่นั่นสร้างบาปสร้างกรรมเพิ่มมหันต์ ไปทำกับพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบกรรมทันตาเลยนะ ไม่เกิน7 วันเลยนะทำวันนั้นมันก็เกิดวันนั้นเลย กระแสตีกลับทันทีเลย เห็นไหมได้ยินข่าวไหม กระแสตีกลับอันนี้ไม่ใช่ตั้งแต่ว่าอาตมาพูดนะสื่อต่างๆเขาก็พูดหมดนะ ไม่ใช่ว่าแต่อาตมาพูดนะอันนี้อาตมาพูดเป็นกลางๆให้ญาติโยมได้พินิจพิจารณาให้ดี ตั้งอกตั้งใจปฏิบัติ ตั้งอกตั้งใจรักษาศีลรักษาธรรม รักษากายรักษาวาจารักษาใจนี่นะเพราะว่าโลกนี้ต้องการคนดีเด้ โลกนี้ต้องการคนดีเพราะว่าคนดีเนี่ยจะทำให้โลกนี้ มีความสดชื่นแจ่มใส ต้องการมากเลยคนดี แล้วความดีไม่ตายนะความดีเป็นอมตะ อย่างเช่นบารมีพระพุทธเจ้าบารมีหลวงปู่ครูบาอาจารย์ บารมีหลวงปู่มั่นบารมีหลวงปู่ฟั่นบารมีหลวงปู่ขาว บารมี เจ้าฟ้ามหากษัตริย์บารมีเสด็จพ่อร.9บารมี เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ทุกๆพระองค์ บารมีหลวงปู่ครูบาอาจารย์หลวงปู่มั่นหลวงปู่ฟั่นหลวงปู่ขาวหลวงปู่ผัง เป็นอมตะ ความดีไม่มีตาย เรายังได้ยกมือใส่หัวเรายังได้อธิษฐานถึงท่านเลยใช่ไหม ขอบารมีท่านปกปักรักษาขณะท่านปรินิพพานไปแล้วนะขณะท่านล่วงลับดับขันไปแล้ว ขณะท่านมรณภาพไปแล้วขณะท่านสิ้นพระชนม์ไปแล้วนะ คุณความดีของท่านยังปรากฏในจิตในใจของทุกคน ใช่ไหมล่ะ นี่แหละคือความดีเป็นอมตะความดีไม่ตาย ระลึกถึงท่านจะไปไหนมาไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัยจะไปทำกิจการงานใดก็มีความสุข มีความเจริญรุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์ไปสู่แห่งหนตำบลใดเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายใช่ไหม นี่ก็ด้วยบารมีคุณศีลคุณธรรมคุณงามความดีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ความดีของท่านที่ได้สร้างมาเป็นอมตะความดีไม่ตาย นี่อยากจะฝากไว้ความดีไม่ตาย ผู้ไม่ประมาทคือผู้ไม่ตาย ผู้ประมาทคือผู้ตายแล้วประมาทอะไร ประมาทอะไรรู้ไหม ประมาทว่าเกิดมาแล้วไม่เชื่อว่าบาปมีบุญมีไม่เชื่อว่านรกมีสวรรค์มีชาตินี้ชาติก่อนมี ในเมื่อไม่เชื่อแล้วจะไม่ปฏิบัติจะไม่เร่งรีบเก็บเกี่ยวแสวงหาสัมภารธรรมคุณงามความดีได้ จะไม่สร้างคุณงามความดีเรียกว่าพลาดโอกาสเรียกว่าตายแล้ว ตายจากบุญกุศลคุณงามความดีเข้าใจไหม ตายจากบุญกุศลคุณงามความดีนี่ บัดนี้ผู้ไม่ประมาทคือผู้ไม่ตายไม่ประมาทเด้ ได้เกิดมามีลมหายใจแล้ว ได้เกิดมาพบพุทธศาสนาแล้วเร่งรีบเก็บเกี่ยวแสวงหา สัมภารธรรมคุณงามความดีสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีจิตใจเอื้อเฟื้อเกื้อกูลเมตตาอนุเคราะห์สงเคราะห์ต่อซึ่งกันและกัน ความดีจึงเป็นอมตะถึงแม้หมดลมหายใจแล้วเขาไปเผาแล้ว ความดีก็ปรากฏ ในจิตในใจของทุกคนก็เลยระลึกนึกถึงทุกวันนี้ เรียกว่าความดีเป็นอมตะอันนี้อยากจะฝากไว้เด้อ
ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนให้กับช่องมะลิ CHANNEL ด้วยนะคะ สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆค่ะ